สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งมีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการวันนี้นะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ เนทันยาฮูกร้าวการโจมตีเพิ่งเริ่มต้นหลังอิสราเอลโหมถล่มกาซาหนักหน่วง ญาติเฝ้ารอคำตอบชะตากรรมแรงงานไทยในกาซา ตำรวจอเมริกันยิงดับคนขับรถพุ่งชนสถานกงสุลจีนในซานฟรานซิสโก ปืนใหญ่ถล่มค่ายผู้ลี้ภัยทางเหนือของเมียนมาดับ ยี่สิบเก้า ราย ไอ เอ็ม เอฟ คง จี ดี พี โลกโต สามเปอร์เซ็นต์ แต่หันเป้าเศรษฐกิจจีนและยูโรโซน ส่วนสำคัญวันนี้วิเคราะห์ไบเดนฝันค้างจากความหวังเรื่องความสงบในตะวันออกกลางก่อนส่งท้ายกันด้วยการส่งคืนแพนด้ายักษ์ เป็นผลพวงจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐหรือไม่ รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์สงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะคะ คุณรัตพลคะ
ครับอิสราเอลนั้นได้ประกาศในวันอังคารนะครับว่าได้ระดมโจมตีใส่เป้าหมายในฉนวนกาซาหลายร้อยครั้งในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลกล่าวว่ากองทัพของเขานั้นเพิ่งเริ่มต้นการโจมตีกลุ่มฮามาสในกาซาครับ ครับเป้าหมายในการโจมตีครั้งล่าสุดของอิสราเอลนั้นรวมถึงย่านชุมชนริมาลในกาซาซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานของรัฐบาลของฮามาสหลายแห่งโดยเนทันยาฮูกล่าวในช่วงค่ำวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นว่าสิ่งที่เราจะทำกับศัตรูในช่วงไม่กี่วันจากนี้จะส่งแรงสั่นสะเทือนต่อพวกเขาไปอีกหลายชั่วอายุคน กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้ระดมกำลังสำรอง สามแสน คนเพื่อเตรียมตอบโต้การโจมตีของกลุ่มฮามาสในดินแดนอิสราเอลที่ติดกับฉนวนกาซาพร้อมระบุว่ากลุ่มฮามาสได้ยิงจรวดเข้ามาในอิสราเอลแล้ว สี่พันห้าร้อย ลูกนับตั้งแต่เริ่มการโจมตีเมื่อวันเสาร์นะครับ ทางด้านโฆษกกองกำลังฮามาสขู่ว่าทุกครั้งที่อิสราเอลโจมตีใส่เป้าหมายพลเรือนในกาซาโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้านั้นจะมีการสังหารตัวประกันทีละคนจากราวทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่กลุ่มฮามาสจับกุมตัวไว้ ขณะเดียวกันรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล โยอาฟ กาแลนต์กล่าวผ่านวิดีโอว่าอิสราเอลนั้นจะบุกยึดกาซาอย่างสมบูรณ์และจะตัดขาดสาธารณูปโภคต่างๆสำหรับดินแดนของปาเลสไตน์แห่งนี้รวมทั้งไฟฟ้าเชื้อเพลิงอาหารและน้ำซึ่งเป็นคำขู่ที่สร้างความกังวลให้แก่องค์กรสิทธิมนุษยชนที่เกรงว่าจะเป็นการทำร้ายประชาชนที่อาศัยอยู่ในกาซาและละเมิดกฎหมายสากล
While I recognize Israel's legitimate security concerns, I also remind Israel that military operations must be conducted in strict accordance with international humanitarian law.
ครับเลขาธิการใหญ่สหประชาชาติแอนโตนิโอ
Civilians must be respected and protected at all times.
กูเตเรสกล่าวว่า แม้ความกังวลด้านความปลอดภัยของ
Civilian infrastructure must never be a target.
อิสราเอลเป็น เรื่องที่เข้าใจได้แต่ปฏิบัติการ ใดๆทางทหารต้องเป็นไปตาม
And we already have reports of Israeli missiles striking health facilities inside Gaza,
กฎหมายด้านมนุษยธรรม ด้วย โดยต้องหลีกเลี่ยง การมุ่งเป้าไปที่ประชาชนและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลเรือน
as well as multi-story residential towers mosques.
ตัวเลขผู้เสียชีวิตในวันจันทร์นั้นเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน โดยอย่างน้อย เก้าร้อย คนเสียชีวิตในอิสราเอลและราว เจ็ดร้อย คนในกาซาซึ่งคาดว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นจะพุ่งสูงกว่านี้และตอนนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเกือบ หกพัน คนนะครับ รายงานระบุว่ามีชาวต่างชาติเสียชีวิตในอิสราเอลจำนวนมากรวมทั้งพลเมืองอังกฤษฝรั่งเศสอาร์เจนตินายูเครนเนปาลกัมพูชาและไทยซึ่งตอนนี้มีรายงานว่าไทยนั้นมีประชาชนเสียชีวิต อย่างน้อย สิบแปด คนซึ่งอีกสักครู่คุณนิติการนั้นจะมีอัปเดตนะครับนอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐนั้นยืนยันว่ามีชาวอเมริกันเสียชีวิต สิบสี่ คนและอีก ยี่สิบ คนไม่ทราบชะตากรรมเวลานี้รัฐบาลหลายประเทศกำลังเร่งหาทางที่จะนำพลเมืองของตนออกจากอิสราเอลขณะที่สหประชาชาติระบุว่ามีประชาชนในกาซาที่ไร้ที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ บรรดาผู้นำของชาติตะวันตกรวมทั้งสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีและอิตาลีต่างมีแถลงการณ์ร่วมสนับสนุนรัฐอิสราเอลและประณามกลุ่มฮามาส ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐกล่าวเมื่อวันอังคารประณามกลุ่มฮามาสที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอลในช่วงสุดสัปดาห์ว่าเป็นความชั่วร้ายที่แท้จริงและ ยังให้คำมั่นที่จะสนับสนุนอิสราเอลด้วยครับ
And let there be no doubt, the United States has Israel's back. We will make sure the Jewish and democratic state of Israel can defend itself
ครับผู้นำสหรัฐกล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าสหรัฐจะสนับสนุนอิสราเอลเราจะทำให้แน่ใจว่าอิสราเอลสามารถปกป้องตนเองได้ในวันนี้พรุ่งนี้เหมือนกับที่เราทำอยู่เสมอ
today, tomorrow.
อารีฮาโรอดีตหัวหน้าคณะการทำงานของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกล่าวกับ วี โอ เอ ว่าอิสราเอลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการเข้าสู่ความขัดแย้งนี้หลังจากที่กลุ่มฮามาสเลือกโจมตีในวันสำคัญที่สุดทางศาสนาของชาวยิวเขาบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่อิสราเอลคาดหมายมาก่อนแต่เมื่อเราถูกลากเข้าไปและมีการประกาศสงครามเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นมีอยู่อย่างเดียวคือการทำลายโครงสร้างการก่อการร้ายในกาซาอย่างถาวรเพื่อรับประกันว่าประชาชนอิสราเอลจะไม่ต้องเผชิญกับความโหดร้ายแบบนี้อีกต่อไป ด้านประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้โยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลกับการรุกรานของรัสเซียในดินแดนของยูเครนเขาบอกนะครับว่าปีศาจร้ายตัวเดียวกัน แตกต่างเพียงแค่การโจมตีอิสราเอลนั้นเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายแต่ยูเครนถูกรุกรานโดยรัฐก่อการร้าย อย่างไรก็ตามเกธ อัลโอมารีนักวิชาการแห่ง Washington Institute for Near East Policy กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าการตัดสินใจของอิสราเอลต่อจากนี้จะมีความสำคัญยิ่งเขาบอกว่าหากอิสราเอลจำกัดขอบเขตของสงครามนี้ไม่ให้เสียหายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ และให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดก็เชื่อว่าอิสราเอลจะได้รับการสนับสนุนจากนานาประเทศต่อไปแต่หากอิสราเอลใช้กำลังเกินกว่าเหตุแรงหนุนนั้นก็จะเปลี่ยนไปและว่ารัสเซียและจีนจะใช้เหตุการณ์ความไม่สงบนี้ในการหาแรงสนับสนุนฝ่ายของตนเช่นกันซึ่งนั่นถือเป็นการทดสอบสำคัญของรัฐบาลสหรัฐอีกด้วยครับ
ค่ะขยับกันมาที่ญาติของแรงงานไทยที่ถูกลักพาตัวหรือถูกสังหารโดยกองกำลังติดอาวุธฮามาสใช้ช่วงเวลาหลายวันมานี้นับตั้งแต่เหตุโจมตีอิสราเอลเมื่อวันเสาร์ปะติดปะต่อเรื่องราวข้อมูลรายละเอียดที่เกิดขึ้น กับบุคคลนั้นเป็นที่รักบนสื่อสังคมออนไลน์นะคะขณะที่ไทยนั้นกำลังกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักจากความขัดแย้งในตะวันออกกลางรอบใหม่ค่ะโดยกระทรวงการต่างประเทศเผยข้อมูลเมื่อวันอังคารนะคะว่ามีแรงงานคนไทยเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบแปด คนจากเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นและอีก สิบเอ็ด คนเชื่อว่าถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันแต่ทางกระทรวงเพิ่มเติมว่าตัวเลขดังกล่าวไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเนื่องจากสถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยระบุว่าการนับจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันนั้นไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลานี้ท่ามกลางความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่ มีการประเมินว่ามีแรงงานไทยราว สามหมื่น คนทำงานอยู่ในอิสราเอลนะคะและส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่การเกษตรใกล้กับพรมแดนกาซาซึ่งพวกเขาสามารถหารายได้มากกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือราว สามหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน ทางเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยออนาซากิฟกล่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Facebook เมื่อวันจันทร์ว่าดิฉันขอให้ความเชื่อมั่นกับชาวไทยว่าอิสราเอลจะมุ่งมั่นในการทำทุกวิถีทางในขอบเขตอำนาจเพื่อปกป้องแรงงานไทยในประเทศของเราและว่าพวกเขาจะได้รับการปฏิบัติและการปกป้องอย่างเท่าเทียมกับทุกคนในอิสราเอล ด้านญาติของแรงงานไทยที่เชื่อว่าอาจถูกจับเป็นตัวประกัน ประสบกับความยากลำบากในการค้นหาข้อมูลของพิกัดญาติของพวกเขา และต้องพึ่งพาภาพวิดีโอต่างๆ ที่แชร์บนสื่อสังคมออนไลน์ Facebook และ TikTok หรือจากกองกำลังติดอาวุธที่ทำร้ายพวกเขานะคะ โดยปิยณัฐ ภูจัตุวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เชื่อว่าคมกฤชชมบัวญาติถูกจับตัวไปในฉนวนกาซาโดยกลุ่มฮามาสเมื่อวันเสาร์ผ่านคลิปวิดีโอที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์เปิดเผยกับ วี โอ เอ ค่ะว่าทางการไทยบอกว่าจะหารือกับรัฐบาลอิสราเอลและสถานทูตอิสราเอลในประเทศไทย พวกเขาต้องบอกว่าพวกเขาต้องการเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะเข้าค้นหาได้ พวกเขาติดตามสถานการณ์นี้อยู่ แต่ไม่ได้ยืนยันว่าเขาอยู่ที่ไหน รวมถึงไม่ทราบชะตากรรมของเขาด้วยด้านสุดาเทพแก้วที่เชื่อว่าสามีของเธออยู่ในกลุ่มแรงงานที่เสียชีวิตในช่วงที่กลุ่มติดอาวุธโจมตีหอพักคนงานใกล้กับกาซาให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยด้วยว่าฉันเพิ่งได้คุยกับเขาเมื่อวันเสาร์และทุกอย่างปกติดีเราหัวเราะกันและจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นมีขีปนาวุธและสัญญาณก็ขาดไปเพื่อนของเขาที่ฟาร์มมาบอกฉันอีกมาบอกฉันอีกทีหลังว่าบอลตายแล้วซึ่งได้กล่าวถึงชื่อเล่นของสามีเธอนะคะ อีกด้านหนึ่งนุภาปานสะอาดแม่ของสมควรปานสะอาดแรงงานไทยในสวนกล้วยที่ถูกยิงเสียชีวิตในนาฮาวออสคิบุสในอิสราเอลถือภาพของลูกชายระหว่างพูดคุยกับสื่อมวลชนว่าเธอพยายามโน้มน้าวให้ลูกอยู่ที่ประเทศไทยแต่ลูกชายบอกว่ามีสัญญาจ้างห้าปีที่นั่นและได้ส่งเงินกลับมา สองพัน ดอลลาร์หรือราว เจ็ดหมื่นสามพัน บาทให้ครอบครัวทุกเดือนเธอกล่าวในบทสนทนาสุดท้ายทางโทรศัพท์กับลูกชายว่าฉันบอกเขาว่าไม่ได้อยากได้เงินฉันอยากให้เขาปลอดภัยฉันแค่บอกเขาว่าฉันคิดถึงเขามากแค่ไหน สำหรับอิสราเอลนะคะไทยเป็นหนึ่งในแรงงานต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดประเทศหนึ่งค่ะอ้างอิงจากกระทรวงแรงงานไทยที่ระบุว่าแรงงานส่วนใหญ่นั้นถูกจ้างงานให้ทำงานภาคการเกษตรและส่งรายได้รายเดือนกลับบ้านโดยทางกระทรวงคาดว่ามีแรงงานไทยราว เจ็ดพัน คนที่อาจทำงานอย่างผิดกฎหมายในอิสราเอลซึ่งอาจสร้างความกังวลถึงความปลอดภัยของแรงงานกลุ่มนี้ที่อาจไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลการสูญหายของนายจ้างนะคะ ทางรัฐบาลไทยให้คำมั่นว่าจะอพยพประชาชนไทยออกจากอิสราเอลทั้งหมดในช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบนี้โดยมีรายงานว่ามีคนไทยเกือบ สี่พัน คนลงทะเบียนขอกลับประเทศเที่ยวบินแรกมีกำหนดถึงประเทศไทยในวันพฤหัสบดีนี้ตามการเปิดเผยของกระทรวงการต่างประเทศนะคะแต่มีรายงานบางส่วนค่ะที่มีความประสงค์จะอยู่ในอิสราเอล ต่อไปนะคะ โดยเพื่อหาเลี้ยงปากท้องเป็นกำลังหลักของครอบครัวบ้านเกิดโดยจักรพงศ์วิประชาแรงงานไทยวัย สามสิบห้า ปีในอิสราเอล ได้เปิดเผยกับ วี โอ เอ นะคะว่าผมเป็นลูกชายคนโตของบ้านดังนั้นต้องดูแลพ่อแม่ภรรยาและลูกอีกสองคนและส่งเงินเกือบทั้งหมดกลับบ้านโดยบอกว่าเขาไม่ได้รับการติดต่อจากรัฐบาลไทยแต่กำลังพิจารณาทางเลือกที่มีอยู่และหากต้องกลับไปก็ต้องการจะกลับมาทำงานที่ต่างประเทศอยู่เพราะด้วยหนี้สินที่ผมมีนั้นทำให้เขาไม่สามารถหางานในประเทศไทยที่มีรายได้เพียงพอค่ะคุณรัตพล เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสนะคะวันนี้คุณรัตพลมีบทวิเคราะห์ถึงผลกระทบต่อนโยบายด้านตะวันออกกลางของประธานาธิบดีไบเดนมาสรุปให้ฟังค่ะ
ครับ ครับคุณนิติการคือรัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเคยหวังนะว่าภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นจะมีความสงบนะครับเพราะว่าสิ่งนี้บรรยากาศที่สงบและมีความมั่นคงในตะวันออกกลางเนี่ยจะช่วยผลักดันงานของประธานาธิบดีไบเดนอย่างน้อยก็สองอย่างนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือว่าการพยายามเป็นตัวกลางในการสมานความสัมพันธ์ของอิสราเอลแล้วก็ซาอุดิอาระเบียให้มีความเป็นปกติมากขึ้นแล้วก็ความหวังที่สองนะครับก็คือในการล้อมกรอบความพยายามพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านนั่นเองนะครับแต่ว่าความหวังเหล่านี้นะก็ดับวูบลงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่กลุ่มฮามาสนั้นแทรกซึมผ่านเขตกาซาแล้วก็โจมตีหลายจุดในอิสราเอลในวันเสาร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน
ค่ะ
จากเดิมนะฮะไบเดนพยายามรักษาระยะห่างไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่ละเอียดอ่อนระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์แต่ในตอนนี้นั้นเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจคุณนิติการ
ค่ะ
ที่จะต้องเป็นพันธมิตรกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูซึ่งเป็นสายอนุรักษ์นิยมขวาจัดของอิสราเอลนะครับและเหตุการณ์นี้ที่กำลังเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบนโยบายต่างประเทศของสหรัฐต่อตะวันออกกลางโดยรวมอีกด้วยนะครับรอยเตอร์รายงานว่าการโจมตีของฮามาสนั้นสั่นสะเทือนความพยายามของสหรัฐที่จะช่วยเจรจาให้เกิดการปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นระหว่างซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลนะครับสหรัฐนั้นกำหนดยุทธศาสตร์ดังกล่าวเพราะเชื่อว่าหากซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของอเมริกาในตะวันออกกลางสามารถสมานสัมพันธ์ได้รัฐบาลวอชิงตันก็น่าจะมีโอกาสมากขึ้นในการต้านอิทธิพลของจีนในตะวันออกกลางด้วยพร้อมทั้งต้านอิหร่านไปในตัว ทางด้านนักวิเคราะห์นะครับจอห์นอัลเทอร์มานหัวหน้าโครงการตะวันออกกลางแห่งศูนย์ Center for Strategic and International Studies บอกครับว่าพูดง่ายๆว่าความพยายามทั้งหมดของสหรัฐเรื่องการสร้างความเป็นปกติระหว่างอิสราเอลและซาอุดิอาระเบียนั้นต้องเบรกไปในช่วงเวลานี้นะครับแต่ว่าโฆษกฝั่งรัฐบาลอเมริกันจอห์นเคอร์บี้กล่าวว่าการทำงานของสหรัฐในเรื่องนี้คงไม่ถึงกับถูกผลักให้ต้องรอไปก่อนเขายอมรับนะครับว่าตอนนี้คือต้องทุ่มความสำคัญให้กับช่วยเหลืออิสราเอลต่อสู้กับฮามาสให้ได้นะครับ แหล่งข่าวอีกรายหนึ่งคุณนิติการ
ค่ะ
บอกเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐบอกรอยเตอร์นะครับว่าแม้งานด้านนี้ของสหรัฐอาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมแต่เขาเชื่อว่าในความในที่สุดแล้วเนี่ยความตกลงระหว่างอิสราเอลและซาอุดิอาระเบียน่าจะเกิดขึ้นครับ อุปสรรคประการหนึ่งนะฮะจากมาจากความรู้สึกของคนในโลกอาหรับที่อาจจะไม่สนับสนุนแผนปรับความสัมพันธ์ให้เป็นปกติระหว่างซาอุแล้วก็อิสราเอลถ้านะครับถ้าอิสราเอลนั้นโจมตีปาเลสไตน์จนเกิดความเสียหายหนักในภาคพลเรือนภายใต้สงครามที่ยืดเยื้อนั่นเป็นทัศนะของโจนาธานพานิคอฟซึ่งเป็นอดีตหัวหน้างานด้านข่าวกรองของสหรัฐในตะวันออกกลางนะครับ บัดนี้ก็เกิดคำถามครับคุณผู้ชมว่าฮามาสต้องการอะไรต้องการส่งสัญญาณแบบไหนในการโจมตีสายฟ้าแลบเมื่อวันเสาร์นะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์จำนวนหนึ่งก็บอกกับรอยเตอร์นะว่าฮามาสนั้นต้องการให้ทุกคนทราบว่าปาเลสไตน์ต้องไม่ถูกมองข้ามหากว่าอิสราเอลต้องการความมั่นคงปลอดภัยในภูมิภาคนี้คือจะไปแอบคุยกับ ซาอุดิอาระเบียโดยไม่มีสมการของปาเลสไตน์ด้วยไม่ได้นะนี่คือสัญญาณที่จะส่งไป
อืม
นักวิเคราะห์บางรายตั้งข้อสังเกตนะครับว่ารัฐบาลไบเดนแม้จะกำลังช่วยอิสราเอลรบกับฮามาสแต่อเมริกาก็ยังมีโอกาสนะที่จะวางยุทธศาสตร์ที่จะไม่ปิดทางเลือกสำหรับปาเลสไตน์ที่ต้องการสถานะความเป็นรัฐคุณอธิการ
ค่ะ
ความท้าทายเร่งด่วนของสหรัฐในตอนนี้คืออะไรนะครับก็คือการป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นขยายวงกว้างซึ่งน่าจะยิ่งกังวลมากขึ้นนะฮะถ้ากลุ่มเฮสบอลลาของเลบานอนที่อิหร่านหนุนหลังอยู่เนี่ยเปิดแนวรบใหม่กับอิสราเอลทางตอนเหนือนะฮะ นักวิเคราะห์บอกกับรอยเตอร์ว่าอิหร่านอาจรู้สึกฮึกเหิมที่จะทำสงครามเงาขึ้นไปอีกนะฮะหลังจากที่พบว่าระบบป้องกันของอิสราเอลที่เลื่องชื่อนั้นก็มีช่องโหว่เช่นกันโดยอิหร่านอาจพุ่งเป้าไปที่สิ่งที่มีความสำคัญต่อสหรัฐในตะวันออกกลางนะครับสำหรับคำพูดทิ้งท้ายนะครับพานิคอฟซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับองค์กรคลังสมอง Atlantic Council บอกครับว่าอิหร่านนั้นอาจจะรู้สึกไม่ต้องสงวนท่าทีเหมือนเดิมในเวลานี้เพราะมองว่ารัฐบาลอเมริกันไม่ค่อยอยากจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับความขัดแย้งทางทหารหรือดำเนินการใดๆที่เสี่ยงต่อเหตุการณ์ดังกล่าวครับ
เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณรัฐพล มาฟังข่าวกันต่อนะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะ รายงานว่าเกิดเหตุคนขับรถยนต์พุ่งชนอาคารสถานกงสุลจีนในนครซานฟรานซิสโกนะคะ เมื่อคืนวันจันทร์ แล้วก็ตำรวจยิงคนขับเสียชีวิตไปนะคะ โดยตำรวจระบุว่ารถยนต์คันดังกล่าวพุ่งเข้าไปในล็อบบี้ของสำนักงานวีซ่าในสถานกงสุลจีนค่ะ แต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ด้านสถานกงสุลจีนในนครซานฟรานซิสโกออกแถลง การณ์ค่ะว่าสถานกงสุลขอประณามอย่างแข็งกร้าวต่อการ
Officers entered contact with the suspect,
โจมตีอย่างรุนแรงครั้งนี้
and Officer involved shooting
และขอรักษาสิทธิในการดำเนินการต่อผู้รับผิดชอบใน
Officers rendered aid,
เหตุการณ์นี้
they summoned paramedics from San Francisco Fire Department.
ฝั่ง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนนะคะ หวังเหวินปินแถลงใน วันอังคารว่าผู้ที่ขับรถพุ่งชนล็อบบี้ของสถานกงสุลจีนพยายามสังหารผู้คนและเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ที่นั่นและขอให้สหรัฐเร่งสอบสวนเหตุการณ์นี้พร้อมใช้มาตรการที่เหมาะสมในการรับรอง
Uh, and in spite of the life-saving efforts of the police officers,
ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่การทูตและสถาบันทางการทูตของจีน
firefighter, paramedics, and personnel at the hospital, the suspect was later pronounced deceased
ขณะที่สถาน กงสุลจีนค่ะปิดชั่วคราว ตั้งแต่สิบ ตุลาคม เป็นต้นไป
uh, at the hospital.
และจะแจ้งให้ทราบเพื่อสามารถเปิดบริการได้อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณรัตพล
ครับสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มองข้ามไปไม่ได้เลยที่เป็นข่าวนะครับก็คือเรื่องของการถล่มค่ายผู้ลี้ภัยทางเหนือของเมียนมาคุณนิติการ
ค่ะ
แหล่งข่าวในเมียนมานะครับเปิดเผยครับว่าเกิดเหตุการณ์ยิงถล่มด้วยปืนใหญ่ใส่ค่ายผู้ลี้ภัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของเมียนมาใกล้กับชายแดนจีนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเก้า คนนะครับสำนักข่าวท้องถิ่นของเมียนมาเปิดเผยว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันจันทร์ที่เมืองไลซาซึ่งครอบครองโดยกองกำลังปลดปล่อยชาวคัชชินซึ่งต่อสู้กับกองทัพเมียนมามานานหลายสิบปีนะครับภาพที่สื่อเมียนมาแสดงให้เห็นนั้นก็มีภาพร่างไร้ชีวิตกระจายอยู่ทั่วจุดเกิดเหตุขณะที่ชาวบ้านหลายคนช่วยกันขุดซากความเสียหายเพื่อหาผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับแหล่งข่าวระบุนะครับว่ารัฐบาลเมียนมาเป็นผู้ก่อเหตุโจมตีในครั้งนี้แต่โฆษกของรัฐบาลยืนยันว่ากองทัพเมียนมาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอ้างอิงจากรายงานของรอยเตอร์สครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ามีประเด็นเศรษฐกิจรออยู่ค่ะ มาเช็คสภาพตลาดหุ้นกันเร็วๆนะคะวันนี้เขียวยกแผงค่ะดาวโจนส์บวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า จุด เอส แอนด์ พี บวกยี่สิบสามจุดที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบแปด จุด NASDAQ บวกเจ็ดสิบเก้าจุดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดราคาทองคำบวก ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ถ้วนนะคะต่อออนซ์ค่าเงินบาทหนึ่งดอลลาร์แลกได้สามสิบหกบาทกับอีกหกสิบสตางค์ค่ะ
ครับมาดูการพยากรณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ กันบ้างนะครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นั้นก็คงคาดการณ์ จี ดี พี หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติของโลกไว้ที่เติบโต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมทั้งเตือนว่าเศรษฐกิจโลกยังอ่อนแอและจับตาสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะครับปีแอร์โอลิวิเยกูรินชาหัวหน้าด้านวิเคราะห์เศรษฐกิจของ ไอ เอ็ม เอฟ กล่าวว่าระหว่างว่าเศรษฐกิจโลกนั้นอยู่ในภาวะที่ขับเคลื่อนแบบอ่อนแรงนะครับ และตอนนี้เนี่ยยังคงมีความกังวลในหลายจุดนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับบอกยังเร็วเกินไปที่จะประเมินเหตุรุนแรงในอิสราเอลว่าจะกระทบเศรษฐกิจโดยรวมของโลกอย่างไรแต่หากความขัดแย้งนั้นยืดเยื้อเขาบอกต้นทุนราคาน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระทบต่อ จี ดี พี โลกราว ศูนย์จุดห หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตราเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะไปที่มหกรรมกีฬายูโร สองพันยี่สิบแปด นะคะ ทางสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพมหกรรมการแข่งขันฟุตบอลดังกล่าว ส่วนอิตาลีกับตุรกีก็จ่อคิวเจ้าภาพปี สองพันสามสิบสอง รอยเตอร์รายงานว่าการประกาศนี้นะคะของทางทางยูฟ่านะคะทำให้การแข่งขันฟุตบอลยูโรครั้งนี้กระจายตัวไปในอังกฤษสกอตแลนด์ไอร์แลนด์เหนือและเวลส์นะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าจะเป็นรายการกีฬาระดับเมเจอร์ขนาดใหญ่ที่สุดของสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ที่ร่วมจัดกันมาจัดกันที่สนามกีฬาสิบแห่งแต่ว่ายังต้องแบ่งกันอยู่ว่าจะจัดกันที่ไหนอย่างไรนะคะแต่ว่ารอบชิงชนะเลิศและนัดรอบรองชนะเลิศเนี่ยจะถูกจัดที่สนามเวมบลีย์นะคะที่มีความจุถึง เก้าหมื่น คนแล้วเขาประเมินว่ามีการจำหน่ายตั๋วเนี่ยเป็นจำนวนทั้งสิ้นสามล้านใบทีเดียวคุณรัตพลซึ่งมากกว่าการแข่งขันยูโรที่เคยมีมาอีกนะคะน่าติดตามมากนะคะเอาละค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
Direct from Washington, V O A.
แพนด้ายักษ์ในสวนสัตว์สมิธโซเนียนที่กรุงวอชิงตันนะคะก็ต้องโบกมือลานะหลังจากอยู่มายาวนาน ยี่สิบสาม ปี กำลังถูกส่งกลับจีนภายในสิ้นปีนี้แต่หลายคนจับตาว่าการส่งกลับทูตนักการทูตขนฟูในช่วงเวลาที่สัมพันธ์สหรัฐกับจีนเนี่ยเริ่มระหองระแหงกันทุกขณะเนี่ยจะสะท้อนทิศทางอะไรบ้างนะคะคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยมีรายงานของห้องข่าว วี โอ เอ มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ซิงซิงและหลิงหลิงสองแพนด้ายักษ์ข้ามน้ำข้ามทะเลมายังสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นของขวัญหายากที่ส่งมาจากจีน ในช่วงที่ประธานาธิบดีสหรัฐริชาร์ดนิกสัน และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแพทนิกสัน ได้เดินทางเยือนจีนเป็นครั้งประวัติศาสตร์ แพนด้ายักษ์จากจีนไม่เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดี แต่ยังพ่วงความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ส่งอิทธิพลเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมไปในตัว
It
เดนิส ไวเดอร์ อาจารย์ด้านเอเชียศึกษาจากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ยูนิเวอร์ซิตี้ให้ความเห็นว่าแพนด้ายักษ์สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อจีนอย่างมาก แตกต่างจากภาพจำของคนทั่วไป ที่มองว่าจีนนั้นรุนแรง อันเนื่องมาจากประเด็นต่างๆ อย่างเช่นสิทธิมนุษยชนในทิเบตหรือซินเจียง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แพนด้ายักษ์ถูกประกาศให้เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ กรุงปักกิ่งได้ปรับสถานะของแพนด้าจากของขวัญไปสู่การฝากให้เลี้ยงดูชั่วคราวเท่านั้นโดยทำข้อตกลงในการดูแลเป็นระยะเวลา สิบ ปี พร้อมทั้งระบุว่าแพนด้ายักษ์มีมูลค่าสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์
They decided that in order to help
ไวเดอร์มองว่าพวกเขาตัดสินใจว่าเพื่อช่วยอนุรักษ์แพนด้าในประเทศจีน พวกเขาจะเรียกเก็บเงินจากการให้ยืมแพนด้า สวนสัตว์ต่างๆยินดีที่จะจ่ายเงินในราคานี้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าแพนด้ายักษ์คือสิ่งที่ได้รับความนิยม ถัดมาในเดือนธันวาคมปี สองพัน คู่แพนด้าเมชองและเทียนเทียน เริ่มอาศัยอยู่ในสวนสัตว์แห่งชาติสมิธโซเนียนในกรุงวอชิงตัน ภายใต้ข้อตกลงการวิจัยและการเพาะพันธุ์ ซึ่งในเวลาต่อมาข้อตกลงดังกล่าวมีการขยายออกไปอีกหลายครั้ง และทั้งคู่ไม่ใช่แพนด้ายักษ์เพียงกลุ่มเดียวที่อาศัยอยู่ในสหรัฐแบบชั่วคราว เดโบรา เซลิกโซน อดีตที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสุขภาพ สถานทูตสหรัฐในกรุงปักกิ่ง เล่าว่าเรามีแพนด้ายักษ์อีกคู่ที่สวนสัตว์ในนครแอตแลนตา ส่วนแพนด้าในเมืองเมมฟิสและเมืองซานดิเอโกได้ส่งกลับไปยังจีนแล้ว ส่วนแพนด้ายักษ์ในกรุงวอชิงตันรวมถึงลูกหลานของพวกมัน คาดว่าจะถูกส่งกลับไปยังจีนภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งหลายฝ่ายประเมินว่าการไม่ขยายข้อตกลงอาจมีความเกี่ยวพันมาจากความตึงเครียดทางเศรษฐกิจ การเมือง รวมถึงความมั่นคงระหว่างสหรัฐและจีนก็เป็นได้
I do think that American scientists
ไวเดอร์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ยูนิเวอร์ซิตี้ให้ทัศนะว่าตัวของเขานั้นคิดว่านักวิทยาศาสตร์อเมริกันเต็มใจอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์จีนในเรื่องเหล่านี้ และต้องการที่จะทำให้เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง แต่น่าเสียดายที่ระบบของจีนนั้นเป็นเรื่องที่ยากอย่างมากในการทำให้วิทยาศาสตร์ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองได้ ทางสำนักข่าว วี โอ เอ นะครับได้สอบถามไปยังทางการจีนในประเด็นดังกล่าว แต่ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆนักวิเคราะห์บางรายกล่าวว่าไม่ควรมองข้ามความสำเร็จของการเพาะพันธุ์และการอนุรักษ์แพนด้ายักษ์ที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์ของสหรัฐ โดยสวนสัตว์เหล่านี้ได้ช่วยปรับปรุงสถานะสายพันธุ์ของแพนด้าจากเดิมที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ ปรับมาเป็นสถานะมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเห็นว่าถึงเวลาสำหรับกลยุทธ์ใหม่ๆแล้ว
I think the public understands more now than it did back.
เซลิกโซนอดีตที่ปรึกษาสถานทูตสหรัฐในกรุงปักกิ่งอธิบายว่าตัวของเธอคิดว่าตอนนี้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นกว่าในอดีตแล้วว่าไม่จำเป็นต้องใช้สวนสัตว์ในการอนุรักษ์สัตว์ป่าเธอชี้ว่าการอนุรักษ์สัตว์ป่าจำเป็นต้องมุ่งเน้นไปยังการปกป้องแหล่งอาหารและแหล่งเพาะพันธุ์ของพวกมันรวมถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่สวนสัตว์แห่งชาติสมิธโซเนียนในกรุงวอชิงตันนะครับกำลังวางแผนจัดงานอำลาแพนด้าก่อนที่จะส่งคืนกลับจีนทางด้านสวนสัตว์ในนครแอตแลนตาเพิ่งประกาศว่าจะจัดส่งแพนด้ายักษ์จำนวนสี่ตัวกลับคืนสู่มาตุภูมิในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันคะอ่าส่งท้ายวันนี้นะคะ รางวัลแจ็คพอต Powerball ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์นะคะ หรือราว หกหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้ว เพราะว่าไม่มีผู้ถูกรางวัลใหญ่เมื่อค่ำวันจันทร์ การออกรางวัลครั้งต่อไปคือวันพุธนะคะ เงินรางวัลก็ไปอย่างที่บอก แต่ขีดเส้นใต้เอาไว้นิดนึงนะคะ คุณผู้ชม โอกาสการถูกรางวัลนะคะ อยู่ที่ หนึ่งต่อ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านนะคะ อ้างอิงจากเว็บไซต์ของทางการ Powerball ค่ะเอาละค่ะ และที่จบไปนะคะ ก็คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ค่ะ ดิฉันดีที่การกำลังวันและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรัตพลคุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
แม่ชอบจริงๆเลยเวลาที่พูดถึง Powerball หรือพูดถึง พูดถึงการเสี่ยงโชคหรือการ การแทงอะไรแบบนี้นะคะแล้วบอกโอกาสด้วยเว็บไซต์เป็นทางการเขาประกาศเลยใช่ไหมคะเพราะต้องบอกคู่กันเสมอเพื่อไม่ให้คน หลงไหลหมกมุ่นเสียจนเสียจนคิดว่าโอ้โหมีโอกาสแบบมีได้กับเสียเท่านั้นในชีวิตนี้ซึ่งซึ่งถามว่าจริงไหมมีได้กับเสียจริงแต่เสียมากกว่าได้แน่นอนถูกไหมคะ
ใช่ อันนี้การทำสถิติให้เห็นเนี่ยก็คือไม่ต้องมานั่งขีดเส้นใต้หรือว่ามีข้อความหมายเหตุข้างล่างให้ยาวเหยียดนะคะ ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงหรืออะไรก็ตาม แต่อันนี้คือบอกสถิติ
หนึ่งต่อสามร้อยล้านเออ
ให้เลยว่าเป็นประธานาธิบดีอาจจะง่ายกว่าถ้าเป็นสถิติแบบนี้นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่คนไทยหรือในการพูดถึงในบ้านเรานี้ไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะคะไม่มีเลยมีแต่พูดถึงรางวัลและการถูกรางวัลจนงงกันไปหมดนึกว่าซื้อเมื่อไหร่ก็จะถูกอยากถูกเหมือนเขาโดยไม่เห็นโอกาสไม่มีตัวเลขนี้พยายามที่ทำให้เราอยู่บนความเป็นจริงเลยนะคะอันนี้ต้องเรียกร้องหนักๆเลยถึงชื่นใจชื่นชอบที่ วี โอ เอ ก็รายงานคู่กันเสมอว่าขีดเส้นใต้ด้วยถูกไหมคะคุณนิติการ
ใช่ดิฉันต้องย้ำเตือนเพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเห็นมูลค่ารางวัลมันสูงมากระดับ หกหมื่น ล้านบาทนี่คืออภิมหาเศรษฐีเข้าไปแล้วแต่ว่า โอกาสที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะคู่แข่งก็จะยิ่งเยอะขึ้นเวลารางวัลเยอะขึ้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะเห็นบรรยากาศถ้าถ้าเรามีโอกาสอาจจะพาไปดูในช่วงที่ใกล้ออกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
อ่า
ก็จะต่อคิวกันยาวเหยียดออกไปนอกจุดจำหน่ายซึ่งก็ลุ้นกันนะคะเพราะว่า ประชาชนในอเมริกานี่ก็มากมายพอสมควรนะคุณรัตพลถ้าทุกคนซื้อกันทั่วประเทศนี่ก็คือแข่งกันยากเหมือนกัน
จริง จริงๆก็ไม่ต่างกับไทยนะ
อืม
มีสื่อมีนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับหวยลอตโต้เนี่ยในอเมริกาด้วยและมีรายการที่เกี่ยวข้องกับ
ใช่
ผู้ถูกลอตโต้ในอดีตคือมีซีรีส์อย่างนี้เลยนะ
จริงจังด้วย
คิดว่ามันก็มีเครื่องมือทางสื่อเหมือนกันที่พยายามให้คนเนี่ยพูดถึงนะการเล่น
อืม
Powerball Mega Million อะไรต่างๆในอเมริกาซึ่งยอมรับรางวัลใหญ่แล้วก็ถ้าได้เนี่ยเข้าใจนี่ไม่เคยเล่นนะ
อืม
คือถ้าได้เนี่ยก็คือได้รางวัลใหญ่ไปเลยจากนั้นรางวัลรองเนี่ยเข้าใจว่าห่างกันมากๆจากรางวัลใหญ่
ใช่ก็คือแบบต่างกันสมมติแจ็คพอตเป็นระดับหลายสิบล้านหรือหลายพันล้านแต่ว่าในฝั่งของรางวัลรองลงมาก็คือหลักล้านเหรียญหรือว่าต่ำกว่านั้นไปอีกค่ะลดหลั่นไป
ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณเรื่องราวหลายมุมมองหลายรูปแบบหลายแง่มุมให้เราได้ติดตามทุกวันขอบคุณคุณรัตพล